สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าหนาวๆครับพี่น้อง เอฟ ซี กลุ่มเครื่องเสียงครับวันนี้พอดี บัตรดุ เขาส่งมาให้ครับพาพี่น้องมาแกะชมนำกันว่าเขาส่งหยังมาให้ครับ นี่ครับกล่องเพิ่งมาเมื่อคืนนั่นสามทุ่มครับ นี่ครับ เมื่อคืนมาสามทุ่มพาพี่น้องมาแกะชมนำกันครับพี่น้อง พาแกะชม power เบิ่งมันสิเป็นจังไดคือมีการ พังหรือว่าอีหยังเนี่ยเพราะว่า เขาก็มองบ่เห็นข้างใน ก็เลยต้อง พาแกะชมนำกันครับ อากาศหนาวครับพี่น้อง อากาศเย็นอากาศหนาว สั่งมาเสริมทับหนึ่งแท่นครับพอดี ขาด power ครับเสียงกลางอยู่หนึ่งแท่นครับ ถือโอกาสทำคลิป ให้พี่น้องชมเลย ว่ามันจะเป็นแอมรุ่นไหน ผมมันอุบพี่น้องอายุครับ ข้างในมีกล้องอีกครับพี่น้อง มีกล้อง ถือว่าแพงมาดีอยู่ ทำคลิปเพื่อ พี่น้องเป็นแนวทางในการ สั่งครับ เขาทำคลิปไว้ก่อน เพื่อของชำรุดจะได้ส่งเข้มบริษัทครับ ครับพี่น้อง เห็นว่าครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยว ผ้าแผ่นกองหลัง เบิ้งจ้าๆกันครับ ผมมียกออกครับ นี่ครับกล้องพี่น้อง แกะออกจากกล้องแล้วแพ็คกิ้งมาอย่างนี้ครับ มีคู่มือ คู่มือไม่ชมครับ นี่ครับคู่มือ คู่มือครับ สี่ Channel Power Amplifier ที่แพ็คกิ้งมีกล้องสองชั้นครับพี่น้อง ครับมีกล้องสองชั้น คือว่า บรรจุมาแบบดีอยู่ครับกันกระแทก นี่ครับ ออกมาตั้งแล้วครับพี่น้อง เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์รุ่นก้อนดีรุ่นเดียวกันครับผมที่ตั้งมา ทดสอบไป ประมาณเกือบห้าทีมงานแหละครับ ถือว่าผ่านอยู่ครับ แท่นนั่นเลยเหรอแท่นนี้ เลยเอามาเสริมทับครับ ขายอุปกรณ์พวกของเก่าออกนำ เอาทุนมาเติมพัดลมสี่ตัวครับแต่ว่าแท่นนี้ผมจะบ่แกะข้างในพี่น้องชมหรอกเพราะว่าแท่น แท่นก่อนผมแกะแล้วครับ พี่น้องก็ไปย้อนชมคลิป น่าจะประมาณจักสามสิบสี่สิบคลิปก่อนนะครับ เป็นหม้อแปลงท่อลอย เป็นแอมคานเห็ด ตามคู่มือครับ มาจาก ประเทศเพื่อนบ้านครับ ก็ถือว่าดีเลยครับพี่น้องนี่ เบิ่ง ตะกู ฮอตเป็นหกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยมเบิดเลยครับพี่น้อง น้ำหนักก็ค่อนข้างจะหนักอยู่ครับ นี่ข้อดีของแอม มาตินที่เป็นจังซี่ครับ เป็นแอมขนาด เกือบสามยูครับ สเปคอน มีแบบ เป็นแบบหมุนล็อก หัวสเปคอนแบบมาตรฐานตัวนี้ถ้า เพื่อพี่น้อง งบบ่หลายหรือว่าอาจจะไปต่อผิดเขาได้เป็นสายลำโพง หมุนติดแต่ว่าจะช้าจักหน่อยครับนี่ตัวนี้จะมาตรฐานกว่าเลย ตัวนี้มีมีโหมดต่างๆครับนี่ครับ โหมดต่างๆ โหมดสเตอริโอบิตตัวนี้อยู่ มันคือติดมาครับว่าบิตเขาต้องเอาไปลงสเตอริโอไว้ เพราะว่าแท่น แท่นหนึ่งของผมอยู่บนรถ แต่ว่าพัดลมรุ่นนี้คือเป็นสีดำอาจจะมาคนละล็อตแต่ว่าผมสั่ง ครับ ผู้เพิ่นขายว่าเอารุ่นเก่านะ รุ่นข้าป่า ข้าป่าสองชั้นสีน้ำเงิน ก็คือรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หมื่นแปดนี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินไป ไปชมแท่นที่ไว้บนรถเพราะว่า ไปชมโหมด ของตัวนั้นมันเป็นแบบใด ผมจำบ่ได้ นี่ครับแท่นอยู่บนรถครับ เดี๋ยวผมจะมองเบิ่งพัดลมโอ้พัดลมตัวนี้เป็นสีเหลือง นี่ครับนี่แท่นนี่ครับ แต่ว่าใส่กล่อง ใส่กล่อง ที่อยู่ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง จะมองเห็นบ่นะครับ นะครับ นี่นี่นี่แท่นก้อน ที่ทางมาก้อนนานครับ ใช้ใช้งานมาแล้วสี่สิบเกือบน่าจะหาเกือบหาสิบงานครับ ก็เลยเอามาเสริมทับ ยังขาดแอมครับเสียงกลางโดยเฉพาะ ปกติก็มีอยู่แต่ว่าอย่างนั้นเป็น ลักษณะเดียวกันนะครับนี่แท่นนี้ นั่นอยู่บนรถหมู่บ้านเขาออกงานอยู่ครับ นี่อยู่บนรถครับพี่น้อง ทั้งตู้ทั้งนี่ ผมจะว่าเบื้องไทย ที่ว่าหมวดทวิกลังเทื่อทวิกมันถูกปรับมาจากบริษัท มันจะมองไม่เห็น มันจะได้ปรับ ในโหมดเดียวกันนะ นี่ครับ ตัวบ่คือกันตัวนั้นมันเป็นพัดลมสีเหลือง แต่ว่าการรุ่นเดียวกันนั่นล่ะ ตัวหนังสือเดียวกัน แต่ว่า น่าจะว่าผิดแปลกจากตัวเก่าดอกนะตัวหนังสือเดียวกัน ผมก็จะบ่แกะแต่แกะแล้วมัน ที่เกิดจากการ แกะแกะน็อตออกมันที่เบิดประกันครับนี่นี่มันจะมีน็อตตัวนี้น็อตประกันของบริษัท มันจะเอายากครับผู้ขายครับ มันจะว่ามีข้ออ้างว่าง่ายๆเขาจะอ้างเขาเดี๋ยวผมมองมองว่าเป็นค่าป่าสีน้ำเงินสองชั้นโอ้แม่นอยู่ครับนะ มองเห็นแล้วครับนะค่าป่าสีน้ำเงินสองชั้น แต่ว่าบ่แกะ พี่น้องอยากเห็นแกะ ข้างในเครื่องอ่ะ ให้ให้ ให้เขาไปชมคลิปก่อนๆหนาครับ แท่นี้ผมจะบ่แกะแต่ว่าจะ ลองฟังเสียง ในตู้หน่อย เพราะว่าผมกับพ่อท่านได้ลอง เพราะว่า ทางทางออนไลน์ก็จะเอาตรงไม่รวดนะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับแหลกแหลกจะเอามาใส่ แหลกสั่งมาแต่พร้อมกันแต่ว่าแอมมาหลังครับ เป็นแหลกของมาติน สั่งมาจากร้อยเอ็ดครับถือว่าเฮ็ดงามอยู่เลยครับพี่น้อง ราคาพอถึงพันครับ ครับแล้วแหลกตัวนั้นที่ผ้าอยู่ในกล่องนั่น ที่ผมเอามาตินใส่นั่น แหลกเฮ็ดเอาเองครับบ่งามมันได นี่ครับ ตัวนี้เป็นแหลกสามยูครับตัวนั้นเป็นแหลกตียูแต่มีที่ยึด ยึด ยึด นี่ครับ นี่ก็แหลกทำเอาเองแต่ว่าบ่งาม ที่มาใส่ตัวนี้นะครับ มันมาหลายล็อตอาจจะ พัดลมนี่คนละสีแต่ที่เกลือ ผมเดี๋ยวเบิ่งกันเป็นพัดลมตัวเดียวกัน รุ่นนี้พัดลมสี่ตัวเด้อพี่น้อง แต่ว่ามองเบิ่งข้างในเนี่ยก็คือข้าป่าสีน้ำเงิน เห็นมองเห็นบ่ครับพี่น้อง ข้าป่าสีน้ำเงินสองชั้น แต่ว่าผมบ่แกะหรอก เพราะว่าตัวก่อนแกะทำคลิปไปแล้ว รุ่นนี้เป็นข้าป่าสามสิบสองลูกข้างบน ข้างบนที่หกข้างล่างที่หกครับ ครับพี่น้อง ชมของแหลกอีก น้อยกันนะ ครับ มีการติดจางคำว่าแหลกพร้อมเนี่ยใส่เครื่อง ซี เอ็น ซี อยู่เนี่ยเป็นว่า โอ้กล้องหมุนครับ ถือว่างามอยู่ครับ ของเขาเฮ็ดขายมันก็เป็นตะเบิงกว่า ของเขาเฮ็ดเอาเอง ขี้ฝุ่นขึ้นเลยถามมือ แหลกแหลกมาหอดก่อน มาหอดก่อน มาหอดก่อนแอม แอมอาทิตย์หนึ่ง ผมเลยทักหาผู้ขายว่า ว่าคือน้านวดเดี๋ยวนั้นว่าต้องใช้เป็นเพราะขนส่งมัน ขนส่งมันบ่ไปส่งง่าย เลยมันขึ้นโทรมาว่าสามทุ่ม ว่าสิไปส่งเด้อว่าท่านโอ้คือสิมาเด็กเดี๋ยวนั้น เอาเด็กก็ดีกว่าเขาว่ามาส่งนั่นดอก นี่ภาพ เบิ่งคู่มือครับ ไปละ โอ้ คู่มือ คู่มือตัวก่อนแต่ว่ามันก็ แอมมาติน ต้องใช้ดิเอาคู่มือคนละรุ่นครับ นี่ครับพี่น้องแต่ว่า ข้างในมันก็คล้ายๆกันครับ นี่คู่มือครับ คู่มือน่าใจ ให้มาให้มาผิดครับ นี่ครับวิธีต่อ เฮ็ดดีอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องฟัง ฟังเสียงบ่แม่นเชิงว่าฟังเสียงหรอกครับ คือจะทดสอบเพราะว่า เขาบ่ได้ไปทดสอบอยู่ร้านเขาเลยครับ บ่ได้ไปทดสอบอยู่ร้านเขา ที่นี่เขาต้องมาทดสอบเอง ว่าประกันหนึ่งปีเท่านั้น ว่ารับประกันหนึ่งปี จะรับประกันแบบได้แล้วแต่ว่ารับประกันหนึ่งปีถามมันก็ว่าซ่อมฟรีว่าซั่นเสียแต่ค่าส่ง ค่าส่งไปค่าส่งกลับ เพราะว่าเขาก็มั่นใจจากจากแท่นที่เขาซื้อมารอบก่อนนะครับพี่น้อง ว่ามันใช้งานอยู่สามสิบที่ทีมงาน ก็ถือว่าผ่านแล้วผมจะเอามาขับเสียงกลาง เอ็ม เอ็กซ์ หมื่นแปด ดับเบิลยู เดี๋ยวฟังเสียงนำกันครับ บ่แม่นเอามาทดสอบเสียงครับ ว่ามันจะดังบ่ มีเสียงบ่นะ ต่อสายลำโพงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้อง ชมลำโพงแป๊บหนึ่ง นี่เอาตู้หน่วยเดียวนะครับลองตู้ พี เอส หน่วยเดียวครับ ใบเดียว นี่ครับ ต่อสายไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ต่อปลั๊กมาแล้วครับ นี่ครับถือว่า ปลั๊กไฟถือว่าดีอยู่เลยครับพี่น้อง ก็เสียบปลั๊กเลยครับ ปึ๊บ นี่ มาจากโทรศัพท์ เส้นหนึ่งแล้วก็มา ลิงก์กันเลยเขา ว่าง่ายว่าเอาเอาหนึ่งอินสามแล้วก็ เอาเอาหนึ่งมาหา channel ที่ที่เพราะว่ามันมีหัวเดียว ไม่ไม่อิน มาอินหนึ่งแต่ว่าที่ที่ร้องไปแต่ละ channel ครับ นี่ แต่พี่ขวัญว่ามันมาจากบริษัทผม มันที่ดังให้ว่านะครับ นี่คือทวิกหมวดหมวดทวิกครับพี่น้อง ถ้า ปกติกันรุ่นนี้คือพัดลมมันจะบ่ดังบ่ดังแห้งครับมันจะดังเบา แต่ว่าข้างในแม่นบ่แกะผมชมแล้ว เห็นค่าป่าที่ทำเงินทางบริษัทบ่น่าจะโกหกครับ นะครับ พี่น้อง อืมพัดลมแม่นอยู่ครับพัดลมเบา นี่พัดลมข้างหลังครับ ตัวอยู่ข้างบนผมขึ้นไปไปเบิ่งแล้ว ตัวนี้มันเป็นสติกเกอร์สีสีถมแต่ว่ายี่ห้อเดียวกันอยู่ครับนี่ยี่ห้อเดียวกันอยู่ พัดลมดังเบาๆเลยครับดังเบากว่า ลมลมพัดมาอีกครับแทบจะไม่ได้ยินเลยพี่น้องได้ยินบ่ ดังวี่วี่นี่เดียวเลย เอาชมน้องกันครับพี่น้อง นี่นี่ channel แรกที่ผมต่อลำโพงเนื้อนี่
ของนกอา พรำเบอร์อา
นี่ดังแล้วครับ
วาจา สั่ง
นี่ channel สองนี่ผมมีลำโพงที่มีแต่สัญญาณ นี่นี่ channel สามก็มีแต่สัญญาณไป นี่นี่ channel สี่ก็มีแต่สัญญาณไป นี่ไปสัญญาณไปเบิดแต่ว่าผมมีลำโพงครับนี่ channel แรกนี่ที่มีลำโพง
น้องอินคอยก็หน่อยกอดใหญ่แย้มตาสไอแนมใดกะบ่เห็น เหงือกมาเส้นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาเป็นลง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้อง
คิดหอดเด้ไปก่อนให้มันตรง
ไปไปลอง channel สองครับ ลอง channel สอง เดี๋ยวผมจะสลับอยู่นี่เลยนะครับ นี่ แต่ว่าสัญญาณปล่อยไปแล้วครับ channel หนึ่งดังแล้วเนาะ นี่คือ channel สองครับ
เข็มบรัง
นี่ ดังแล้วครับ
ใจดำอายบ่จำเลยบ่
ตู้ใบเดียวครับ
สัญญา นัดน้องมาคบรอบ
นี่ครับ
นี้ อายเ
นี่ chan channel สองดังแล้ว ถ้าดังทุก channel ล่ะ ผมก็จะเอาใส่กล่องไว้ครับใส่กล่องแรงนี่ก็ดังครับ
เพราะอยากปล่อยเดินหกเดินหาว่าจะมาเล่นปัดกันทั้งถูก
channel สามดังแล้วครับ
สาวอื่นทั้งไทยทุกมาใจ
ไป channel สี่ครับ channel สุดท้าย
อ้อยไฟอ้อยละเป็นเวทีเห็นต่อลงต่อด้วยใจ
โอเคครับดังทุก channel ครับ นี่กลับมา channel หนึ่งไหม channel หนึ่งบ่ได้เปิด volume ไปครับ นี่ครับ นี่ดัง
คนเอาอ่อน อายเคยยอม เฮ้ยใส่ลงตนผู้ดังข่าวใส่ลงตนผู้ดังข่าวตอนผู้ข่าวก่อนไอ้แล้วนะเสียงเงินสั่งน้ำต้องยอดเยิน
นี่ครับ คลิปนี้ผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านครับ หลังจากนี้ผมก็จะเอาใจแลกไว้ก็ถือว่าจังไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งอยู่หน้างาน จะทนหรือบ่ทนก็ขึ้นอยู่น้ำคนใต้คนเล่นหรือว่าขึ้นอยู่น้ำดวงของเขาครับนี่คือบ่มีลำโพงเปิดเอาสัญญาณเสียงเขาทดสอบเบิ่งแล้ว แล้วก็จะเอาใส่กล้องนี่ไว้ครับ เพื่อไปทดสอบหน้างาน แต่ว่าแท่นแท่นอยู่บนรถนั่น ที่ทีมงานถือว่าผมคิดในใจว่าผ่านแล้วครับ แท่นละหมื่นกว่าบาทครับ ถือว่าบ่แพง ให้พี่น้องได้วิจารณญาณใส่ดุลพินิจเบิ่งผู้พี่น้องดิงบบ่หลายครับ นี่ตอนเปิดครับพี่น้องนี่ไฟโปรเทคขึ้น โปรเทคดับนี่ถือว่าโอเคครับ นี่ปิดครับ ทางบริษัทผมผมถาม แล้วว่ารับประกันอยู่ อยู่หนึ่งปีหนึ่งปีรับประกันในเงื่อนไขแบบไหนผมถามนะ เพิ่นว่ารับประกัน ถ้าเสีย ซ่อมฟรี อะไรฟรีค่าทางฟรีแต่ว่า ค่าตรง ตรงไปตรงกลับ ตรงไปตรงกลับเดี๋ยวเองตรงไปตรงกลับก็บ่ถือเด้ครับพี่น้องบ่ต่ำจากขาละห้าร้อยเด้ครับ มาหลังจากนอกประกันแล้วเฮ็ดจังได เพิ่นว่าก็ต่อใหม่คือเก่าแต่ว่าเสียค่าอะไรว่าซั่น เพิ่นมีทีมงานมีแต่ อะไรเพิ่นเอามาจากบริษัทหลายท่าน คลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ ครับพี่น้อง ที่เขามารับชมใหม่ผู้รับชมเก่าแล้วก็ ก็ น่าจะได้เห็นคลิปก่อนๆแล้วแต่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ล่าสุดแต่ยังบ่ทันเข้าใจปานใดบ่ทันได้เห็น บ่ได้เห็นข้างในมันก็ให้พี่น้องเขาไปชมคลิปก่อนหน้าครับ ไล่ย้อนคลิปไปประมาณยี่สิบ สามสิบคลิปครับ ผมบ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับ จบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยชมคลิปหมอลำซิ่งคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ